อาชีพ Forex Trader นะครับ ใครหลาย ๆ คนพูดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพแห่งความเพ้อฝัน มันเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับผม thirty Day Trade and Travel Survive สวัสดีครับ ผมพศิน วิริยะไพศาลกิจ หรือเรียกสั้น ๆ ว่าโป้งก็ได้นะครับ เป็น Forex Trader Full Time เป้าหมายของผมคือการเทรด Forex และเอากำไรจากการเทรดมาใช้ชีวิตมาใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวตลอด สามสิบ วัน ตั้งแต่กรุงเทพจรดเบตงภาคใต้ ถ้าทำกำไรได้ก็มีค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าที่พัก ค่าอาหาร วันไหนกำไรมากก็กินหรูอยู่สบายหน่อย วันไหนกำไรน้อยก็กินแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ถ้าวันไหนผมเทรดแล้วเกิดเสียหายขาดทุนพอร์ตแตก ผมกลับบ้านเลยนะครับ อีกสถานที่หนึ่งสำหรับผู้ที่มาพัทยาแล้วไม่ควรพลาด ปราสาทสัจธรรม ปราสาทสัจธรรมเป็นสถาปัตยกรรมไม้แกะสลักที่ใหญ่และงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับ รับรองว่าทุกท่านที่ได้มาจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หลังจากเราเดินเที่ยวชมความงดงามของปราสาทจะทำแล้ว เรามาเติมพลังกันครับ ร้านส้มตำเจ๊ไพ ถ้าคอส้มตำหรือลาบก้อยเนื้อต่างๆแล้วเนี่ยต้องร้านนี้เลยครับ ทริปนี้ผมมีความสดชื่นและประทับใจอย่างมากครับ ได้ฟังเสียงคลื่นกระทบหาดทราย ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ จนทำให้รู้สึกถึงพลังในร่างกาย ที่ถูกเติมเต็มให้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง แล้วพบกันใหม่นะครับ